อันนี้บรรยากาศประจวบ ตรงชายทะเล ในเมืองนะช่วงเข้าช่วงในเมืองแล้วเนี้ย สวยไหม ตรงนี้ก็เขาช่องกระจกนะ ข้างบนอ่ะ บรรยากาศดีเนาะ วันนี้พี่ด้าให้คุณสามีขับรถพามา กระแรตแต่ เท่มากพวกหมวกกันน็อกชัดๆ <laughs> นี่วันศุกร์กับวันเสาร์อ่ะตรงเนี้ยเขาจะมีถนนคนเดินนะ เฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์ แล้วก็มีตรงนั้นตรงแดงๆตรงนั้นนะ สะพานสลานวิถีนะ มาเดินเล่นกันได้ สวยวิวสวย แต่ทะเลมันไม่ได้สวยอย่างนี้ตลอดหรอกนะถ้าไปเจอช่วงหน้ามรสุมก็ โอ้น้ำในซัดขึ้นมาเต็มถนนหมดเลยน้ำท่วมก็มีตรงเนี้ย นะตรงเนี้ยถนนคนเดิน วันศุกร์กับวันเสาร์ จะมีถนนคนเดินยาวไปถึง นู่นเลยเลยสะพานแดงไว้นู่นน่ะ นี่สะพานสราญวิถีสีแดงนี่ เมื่อก่อนมันเป็นสะพานปลานะแต่เดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้นแล้วเขาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นี่แหละที่พี่ดาพอแนะนำได้ก็แถวนี้แหละที่ ผ่านไปผ่านมาอยู่บ่อยๆ ส่วนที่อื่นก็อย่าถามกันเลยนะไม่รู้จริงๆ สะพานสราญวิถี ตรงนู้นก็โรงแรมหาดทอง ตรงนี้โรงแรม อะไรอะมนทะเลเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเมื่อก่อนเขาเป็น โรงแรมสุขสันต์นะ อันนี้ชื่อโรงแรมมนทะเล นะจ๊ะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันพี่ด้าก็ ขอลาไปส่งน้ำพริกก่อนนะจ๊ะทุกคน ดูคน ร้านเจ๊แตงข้างในแน่นมาก นี่ร้านประจำของแพนด้าแพนด้าชอบมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเจ๊แตงอยู่ทางรถไฟนะทุกคน นึกว่าแจกฟรีค่ะ เจ้าของร้านทำเองวันนี้ พัดลมบังอยู่ นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านประจำของแพนด้าเอง พูดเบาๆหน่อยอายเขา น้ำลำไยอร่อยมาก กระทั่งน้ำเปล่าเป็นน้ำใบเตยยังอร่อยเลย ลำไยแน่นๆ ได้มาแล้ว น่ากินมาก
ยังคะ ได้ได้ได้ว่าไปที่ใต้มีขาดในไม่ใช่ของก็มี ใต้นี่แหละ ไปก็ทำไม่ได้ อ่า อ่า ที่วางก็ร้อยร้อยสอง พี่ฟุกแล้วงานประปาเราติดอะไรไหมคะพี่ อย่างเดียวเลยเหรอแล้วเอกสารวันนี้เราได้มายังคะพี่ อ๋อ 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 แล้วเราเข้าไป
ร้อนนะ
ถ้าเอาเราไปเขาส่งปุ๊บก็ เสร็จเลย แล้วศาลเจ้าพ่อพี่อ่ะ
ย่าไม่กล้าพูดมากเนาะ อายเขา กลับเยอะมาก วันนี้กินอย่างเดียวนะ ไม่เมา เกรงใจโต๊ะข้างๆ ซื้อเส้นใหญ่ไปฝากป้า
ไปแล้ว ตะกี้ที่ไปทำรักคิวให้ข้างหลังมีขาวโพแล้วหาไม่เจอไปแล้วค่ะ
ผักบุ้งกรอบมาก
จับแล้วแต่หาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน ให้หาไม่เจอ แม่วิ่งมาจ๊อกลูกอยู่ตรง
ของอร่อยไว้กินสุดท้าย หมดแล้ว ไปแล้วจ้า เมื่อวานพี่ดำซื้อหมูยอ เอ้ยไม่ใช่กุนเชียง ร้านนี้แหละ วันนี้เขาปิด เขาขายข้าวมันไก่ด้วย อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้พอดีตรงใต้สะพาน แต่วันนี้เขาปิดนะกุนเชียงอร่อยมาก ข้างบนนุ่นเขาช่องกระจกนะมีวัดอยู่ วัดบนเขาช่องกระจกนะ อันนี้ข้างนี้วัดธรรมิ จะมีลิงอยู่ พี่ด้าไม่เคยขึ้นไปนะ อยู่มา20 ปีแล้วอะขึ้นไม่ไหว <laughs> กลัวตกกระไดตาย <laughs> ไม่มีลิงด้วย ตอนบ่ายๆนี่ไม่เยอะหรอก ตอนเย็นๆนู่นมันจะเยอะ อุ้ย คุณลิง ตรงนี้เมื่อกี้มาตอนขามานะ พี่ด้าไปทางนู้น เนี่ย พี่ด้าไปเส้นนี้ใช่ไหม เส้นชายทะเล แต่พี่ด้ากลับมาทาง ตรง ปั๊มน้ำมันตรงเขาช่องกระจก นี่ก็กลับบ้าน บรรยากาศช่วงนี้ทะเลสวยนะ ถ้ามาเดือนหน้าไม่รู้จะลมแรงที่ทะเลจะสวยแบบนี้หรือเปล่า เพราะมันจะมีช่วงมรสุมมันไม่สวยเลยอ่ะ อันนี้ร้านรับ เยอะ ตรงนี้จุดเซลฟี่จุด ตรงนี้มีโรงแรม ได้ อันนี้ก็ แต่อย่าถามว่าเคยไปกินไหม เคยกินครั้งหนึ่งนานแล้วจะจำรสชาติไม่ได้แล้วว่าอร่อยหรือไม่อร่อย หลายปีแล้วแหละ ไม่ค่อยเข้าร้านแบบนี้แต่ใด สวยไหมบรรยากาศดีไหมนี่ขนาดตอนบ่ายโมงเนี่ย อากาศ โอเคเลยนะแต่ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่นะแถวนี้มันจะเงียบส่วนใหญ่ก็มาเข้าอ่าวมะนาวกัน นะ แถวนี้ข้างๆก็เนี่ยตรงนี้มีอีกโรงแรมนึง โรงแรมเกาะหลัก เกาะหลักรีสอร์ท มีรีสอร์ท เนี่ย ดีมากเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของเป็นบ้านอ่ะ เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเป็นหลัง ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เที่ยวประจวบมาพักกันได้นะจ๊ะ นะ แล้วก็ไม่มีอะไรหรอก ไปยาวไปนู่นก็จะเป็น ส่วนของข้างทางธรรมดาแล้วก็ลึกเข้าไปแถวๆที่พี่ได้อยู่ก็มี เป็น ที่พัก อีกไม่เยอะเท่าไหร่ข้างในนู้นนะลึกๆอ่ะ นี่เขาตำมังไร่ บรรยากาศดี สวยงาม พี่ได้ลากันไปแล้วนะ อูอีอูอีอ่ะ นะ ลาไปแล้วจ้า